อ่าตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ที่บ้านพี่อิน วันตรุษจีนพอดีวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ มาช่วยคลอดเจ้าหัวโล้นใช่ไหมพี่อิน
หัวโล้นกันยา
อ่าเป็นวัวสาวใช่ไหมพี่
มาสาวเจ้ากันยา
กันยากันยา
กันยาเนาะวัวสาวท้องแรกเลยเนาะพี่
ท้องแรก
เขาเริ่มเบ่งน้ำข้ามกี่โมงพี่ ตอนกี่โมงเนี่ย
เบ่งช่วงสองทุ่มนี่แหละลงมาเห็น
เบ่งน้ำน้ำข้ามแตกกันเนาะ
ครับ
อ่า ล้วงล้วงดูบ้างยัง
ล้วงแล้วแต่ล้วง
อ้าววัวสาว
ก็ไม่ใช่หมอ
ตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
ตัวใหญ่
ครบเก้าเดือนไหมเก้าเดือนครึ่งได้ไหม
เก้าเดือนกว่า
เก้าเดือนห้าวัน
เก้าเดือนห้าวัน
เพราะว่ากำหนดมันยี่สิบห้า
ยี่ห้าใช่ไหมอ๋อเลยมานิดหน่อยอ่าเดี๋ยวหมอขอความช่วยเหลือนะเอาช่วยกันทั้งครอบครัวเลยนะครับช่วยกันอ่าลุ้นลุ้นลุ้นกันเดี๋ยวหมอจะล้วงดูนะ
มาลูก
รถมาหา
มา
ทั้งนั้นนะ
อย่านอนลูกอย่านอน
ดึงดึงดึงต่ำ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 หอมดู
ดึงต่ำ
ดึง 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 ดึงเต็มที่ ปึ๊ด ปึ๊ดดึง
โอ้ยมาแล้วลูกเอ้ยมาแล้ว
ดึง ดึงดึง โคตรไปให้คนดึงหลายๆที่ครับโคตรตัววัว
มาแล้ว
หอมฟางอยู่ไหนลูกปฐมพยาบาลที่ตาบอก
นี่
ก้อนฟางเลย
ฟัง
เช็ดเลยลูก
โอ๊ย ไหนหนูมองไม่เห็น
แค่ถอดเชือก เช็ดนะเช็ดตัวแรงๆช่วยกันทั้งครอบครัวเลยลูก ดูคนดูกิริยาของคนไปหาแม่
เอาไม้ออก
ไปเลยนะย้อนดิย้อน
ฮะ โอ้โอ้
เช็ดแรงๆ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ตัวผู้ตัวเมียลุ้นลุ้น โอ้โชคดีโชคดีตัวเมียนะหนู นี่ตัวเมีย
เนี่ยนะ
หามา ฟางอยู่ไหน มาทางนี้มาทางนี้ข้างๆ
โอ้
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนโยนมาไว้อยู่ไหนโทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์อยู่ในนั้นเลยค่ะ
เก็บหรือยัง เดี๋ยวหอบ หาดิ ค่อยๆค่อยๆหมอเห็นโยนนี่อยู่มันจะหาย
เดี๋ยวมือเลย
หมอจะเอาฟาง
มา ช่วย
เห็นยัง
ได้แล้วค่ะ
เก็บใส่กระเป๋ามัน มีปัญหามัน
ตอนแล้ว
งงเงกแล้วงงเงกแล้ว โอ้เกิดวันตรุษจีน
หามา หามันนี่
ว้า
ตุ๊ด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 
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ตุ๊ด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 
โอ้ ย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด หอมเพชรแล้ว ช่วยกันสองมือ
เดี๋ยวหนูมองไม่เห็นเดี๋ยวหนูตั้งไฟฉายก่อน
อ่าน้องจุดจีนน้องจุดจีนสวยสวย เช็ดเช็ดเช็ด
เพิ่งเกิด
นี่ปฐมพยาบาล เดี๋ยววิ่งได้แล้ว
แล้วก็
อ่าพี่ยินไปดูแม่พี่ยินไปแก้แม่ออกเชือกแม่ออกให้หมด
ซีน โอ้ย แม่มันเป็นยังไง
โซ่โซ่เสร็จหรือยัง
หนูอย่าไปใกล้แม่มันนะลูก
มันมันดุนะแม่มันดุ
ไหน
กดกดหยุดเลยไหมอะ
กดหยุดกันกดหยุดกัน
กดหยุดก่อนใช่ไหม
งกเงกงกเงก เป็นไงลูกเอ้ย
มีความสุขมากนะครับ
แม่มันนอนไม่
น้องใหม่
ช่วยกันเลย
ไหวแล้ว
น้องใหม่น้องใหม่ เกิดวันตรุษจ
อืมน่ารักี
น สีสวยเลยเนี่ย
ช่วยกันสวยครับเหมือนพ่อเลยเนี่ย พ่อเป็นบามันแดงนะครับ
อืม อืม
ตัวใหญ่
โอ้น่ารัก
ปีศาจแดงเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
งงแงงงแงกลูก
แม่เหนื่อยหน่อยแม่เหนื่อยหน่อย
อันนี้คือถุงอะไรอะคะ
โอเค ถุงน้ำข้ามไม่เป็นไรครับปลอดภัยดี ปลอดภัยปลอดภัย
ให้มันลุกขึ้นไหม
ตรุษจีน
น้องตรุษจีนเลยเนาะวันนี้วันตรุษจีน
น่ารัก โอ้
ช่วยกันนะมีความสุขมากครับอยู่กันแบบครอบครัวเนาะ
ไหนขามันไม่ได้
พอดีหมอว่างพอดี
ดูขามันดิขามัน ยกได้ไหมเนี่ย จับมันได้นะ